ทักทายนะคะ เข้าครัวอีกแล้วนะคะเพื่อนๆ ผัดเมนูผัดหมี่ซัวนะคะทำง่ายๆนะคะ ทานง่ายๆทานง่ายๆนะคะ เหนื่อยเหนื่อยมาทั้งวัน ทำอาหารแบบง่ายๆ เมนูเบาๆนะคะ ผัดหมี่ซั่วนะคะ ใส่ซีอิ๊วขาวนะคะ ใส่ซีอิ๊วขาวนะคะ นิดนึง สูตรเราเองนะคะ จับมั่วๆใส่เลยนะคะ ทำให้คุณป๋าทานนะคะ โอ้ยใส่น้ำตาลเหยาะๆนะคะ นั่งคุยทั้งวันเล่นทั้งวันนะคะเพื่อนๆ ดูนะคะ ทำแบบง่ายๆ ผักนะคะ ไม่ได้ทักทายเพื่อนๆมานานแล้วนะคะเพื่อนๆ ยุ่งยากมากนะคะช่วงนี้มาดามเหนื่อยเหนื่อยพี่น้องเอ้ย ผัดหมี่ซั่วนะคะ ผัดหมี่ซั่วนะคะ อ่ะค่ะคุณป๋าทานนะคะ ไม่ได้เห็นหน้าเราพาคิดถึง เดี๋ยวกุ้งมาใส่นะคะ เมนูผัดหมี่อะไรนะคะ โอเคนะคะ โอเคนะคะ ผ่านไหมคะเพื่อนๆผ่านไหมคะ ไปเอากุ้งก่อนนะคะ กุ้งก่อนนะคะ วันนี้ต้องดื่มซะหน่อยแล้วเราต้องดื่มซะหน่อยแล้วเราเหนื่อยเหลือเกิน ผักดองนะคะผักดองนะคะ ใส่กุ้งด้วยนะคะ อ่ะ กุ้งเราไปไหนเนี่ย คอยก่อนนะคะ หากุ้งก่อนนะคะเพื่อนๆ อ้าวจะผัดใส่กุ้งให้คุณป๋าสักหน่อย เอ้ย โอเค อยู่นี่เองนะคะ ใส่กุ้งนะคะ ลูกชิ้นนะคะ ลูกชิ้นนะคะแซ่บมากแซ่บเวอร์นะคะเพื่อนๆลูกชิ้นนะคะ ลูกชิ้นเนื้อพี่น้องเอ้ยต้มต้มจะไปย่างนะคะ จะไปย่างนะคะ แซ่บเวอร์นะคะ ไม่ได้ทักทายมานานแล้ว พี่น้อง กุ้งใหญ่นะคะ โอเคนะคะ ทำกับข้าวนะคะวันนี้นานๆทีเข้าครัวครั้งนึงนะคะ เหนื่อยเหลือเกินช่วงนี้หมู่นี้ยุ่งๆนะคะ ยุ่งๆนะคะอยากน้ำพี่น้องมือมือ คุยโทรศัพท์อยู่เบิดมือพี่น้องเอ้ยมาดามเล่นโทรศัพท์เบิดมือ มาดามจนเมื่อยหายใจบ่ออกบ่หอดท้อง เหนื่อย เมื่อยพี่น้องเมื่อยคักคักหายใจบ่หอดท้องพี่น้อง ช่วงนี้คุยโทรศัพท์ทั้งวันนะคะเพื่อนๆไม่ค่อยได้ว่างนะคะไม่ได้ทักทายเพื่อนๆเลยนะคะไม่ว่างนะคะ อยู่บ้านแบบ ข้อเหลือแต่กระดูกพี่น้องเมื่อยหลายนอนบ่หลับ เฮ็ดแลนเอกสารวิ่งเต้นเอกสารนะคะจะเอาลูกสาวลงมาเมืองนอกนะคะ จะเอาลูกสาวลูกเขยมาเมืองนอกนะคะ ล่าเมื่อยค่ะครับพี่น้องเอ้ย อาหารเกิดไหมคะจะทำให้คุณป๋านะคะผัดหมี่ซั่วพี่น้องให้ฝรั่งกินก่อนผัดหมี่ซั่วแต่ว่าใส่ลูกใส่ปลาหมึกนะคะ ใส่ปลาหมึกใส่ลูกชิ้นนะคะใส่กุ้งพี่น้อง ใส่กุ้งตัวใหญ่ๆอืม <laughs> ใส่กุ้งตัวใหญ่ๆเมนูแซ่บเบอร์อืมกุ้งตัวใหญ่ๆพี่น้อง กุ้งตัวใหญ่ๆๆๆนะ บ๊ายบาย ขอบคุณนะคะที่ ขอบคุณนะคะเพื่อนใหม่นะคะที่กดติดตามให้มาดามในช่อง YouTube นะคะ มีคนติดตามมาดามแล้วนะคะหนึ่งร้อยเจ็ดสิบหกคนแล้วนะคะดีใจจังเลย <laughs> มาดามไม่ค่อยได้ถ่ายวิดีโอเด้อพี่น้องเด้อ ทุกๆประเทศนะคะมาดามวันล้านลาคิดถึงนะคะ แล้วก็มีมีคนเข้าดูแล้วนะคะได้หมื่นกว่าแล้วนะคะ แค่นี้ก็ดีใจได้พี่น้องเอ้ย เสาร์วันพี่น้องเอ้ยมาดามวันนะคะ คุยลั่นลาลั่นลาไปมือมือได้พี่น้องเด้อ แปดนาทีแล้วนะคะ แล้วก็ขอบคุณนะพี่น้องเด้อช่วงมื้อนี้มาดามบ่ได้ตอบคอมเมนต์บ่ได้ทักทายไผพี่น้องบ่ได้ทักทายเพื่อนๆเด้พี่น้อง มาดามเมื่อยหลายหลายล่าล่าผมก็งอกเต็มพี่น้องบ่มีเวลาหอจะไปเฮ็ดผม เบิ่งพี่น้องผมมาดามงอกเต็มหัวพี่น้อง ปล่อยไปนะคะงอกกับปล่อยพี่น้องแก่แล้ว ทำใจนะคะปีนี้แก่แล้วนะคะ บ๊ายบายรักนะ อืมขอบคุณทุกๆคนนะคะในช่อง YouTube ใน Facebook นะคะแล้วก็ เอฟ ซี YouTube นะคะ แล้วก็มณิจันสืบมา มณิจันลันลาสารคามอินนอร์เวย์นะคะ แล้วก็ YouTube มีเฟซมีสองเพจนะคะ มีสองเพจนะคะมาริจันสืบมาภาษาอังกฤษนะคะ แล้วก็มาริจันภาษาไทยด้วยนะคะ แล้วก็ YouTube YouTube มี มาดามวันลันลาสารคาม in Norway ผมหงอกเต็มหัวพี่น้องทำใจพอได้ <laughs> บ๊ายบาย